สวัสดียามเช้าๆนะคะ วันนี้ฝนตกมาตั้งแต่ตีห้านะคะ ตอนนี้ก็หยุดตกแล้วก็เลยได้มาเลาะสวน ก็มาชมบรรยากาศยามเช้าๆนะคะ อากาศเย็นสบายมากๆเลย ดอกบัวก็เบ่งบานสวยงามนะคะ ตรงนั้นเป็นสระอยู่หน้าบ้านนะคะ พวกต้นไม้ใบหญ้าพอฝนตกมาอย่างนี้นะคะ โอ้เขียวสวยงาม มีชีวิตชีวานะคะ ตอนเช้าๆก็มาเดินฟังเสียงนกเสียงกานะคะ เป็นบรรยากาศที่สวยงามนะคะ เป็นสวรรค์บ้านนา มะฮอกกานีนะคะ ก็ปลูกก็ปลูกไปได้ น่าจะมันสองสามเดือนได้ไหมคะอันนี้ ปลูกเสริมไปเรื่อยๆนะคะ ทั้งยางนามะฮอกกานี พยุง ขี้เหล็กนะคะ อันนี้ขี้เหล็กของเรา ก็ได้สองปีกว่านะคะ ออกยอดเต็มเลย เดี๋ยวต้องทำแกงขี้เหล็กเมนูนี้แล้วนะคะ ระดับน้ำก็สูงขึ้นเรื่อยๆนะคะ อันนี้เป็นท่อน้ำออกของเรานะคะ ตอนนี้น้ำข้างนอกเยอะเราก็ต้องปิดท่อไว้นะคะ ตัดท่อแล้วก็มาเสียบไว้ พยุงของเรานะคะ ตอนที่หน้าร้อนมากๆ แล้วก็แล้งพยุงเขาจะสลัดใบนะคะ พอหน้าฝนมานี่โหเขาแตกใบแตกยอดสวยงามมากๆเลย ดูค่ะ กฐินเทพาตอนที่น้ำท่วมใหม่ๆนะคะ ปีแรกปีสองนี่ ตอนนั้นต้นเขายังเล็กๆ แต่เขาก็รอดมาได้ ตอนนี้เติบโตสวยงามนะคะ ส่วนก้ามปูนี้ก็คือเป็นไม้ที่โตไวเหมือนกันนะคะ ต้นฉำฉา ปลูกประมาณสองปีกว่าๆนะอันนี้ ดูสวยงามมาก โอ้เด็กๆก็เล่นกันอะไรนะโอ้ my god ต้นไม้ฉัน Calm down you two นี่นะคะ บรรยากาศโคกหนองนาคุณตาสิงห์ของเรา หน่อไม้ก็กินแทบไม่ทันนะคะ ตอนนี้ก็ทำหน่อไม้ดองหน่อไม้ต้มส่งให้ญาติพี่น้อง แล้วก็จะเก็บไว้กินยามหน้าแล้งนะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงตักตวง เราต้องรู้จักเก็บผลผลิตไว้นะคะ เอาไว้กินยามที่เราไม่มี นี่ค่ะบรรยากาศยามเช้าๆ ข้าวปีนี้ก็งามงามนะคะ เราทำข้าวกล้องหอมมะลิขายนะคะ กิโลละสามสิบห้าบาทนี่แบบว่าขายดีมากๆเลยนะคะ ดูค่ะ บรรยากาศท้องทุ่งนาของเรา นี้ ข้าวหอมมะลิของเรานะคะ เป็นข้าวอินทรีย์นะคะ ยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยอินทรีย์หรืออะไรเลยนะคะทำอินทรีย์มาปีที่สี่นะคะ แต่เราไม่ได้ฉีดยาฆ่าหญ้านี้ประมาณปี จะเข้าเก้าปีนี้นะคะ ดูค่ะ งามมากๆเลย แล้วเม็ดเขาจะตึง แล้วก็กลิ่นหอมหอมนะคะ ใครสนใจก็ทักทายมาเลยนะคะ ทำเองขายเองนะคะ ข้าวของเรา โอเค วันนี้ก็ พา ชมบรรยากาศยามเช้าๆนะคะ ตั้งแต่กลับมาอยู่บ้านสามปี กว่าๆนะคะ กลับมาทำโคกหนองนาช่วงเดือนเมษาวันที่สามสิบ เอ่อ เมื่อสามปี สามกว่าปีที่แล้วนะคะ ก็ ช่วงนั้นโควิดยังไม่ เอ่อ ยังระบาดอยู่นะคะ เราก็กักตัวอยู่ สิบหกวันนะคะ กว่าจะได้มาทำโคกหนองนานี่ก็แบบว่า กักตัวกัน ยาวนาน แต่ก็คุ้มค่านะคะ พอเราได้ลงมือทำแล้วเราก็ เห็นต้นไม้เติบโตสวยงามเราก็มีความสุขนะคะ เพราะว่ามันคือทางรอดไม่ใช่ทางเลือกนะคะ